ที่น่ากลัวที่สุด ก็ยังไม่ใช่ความจนด้วยนะครับ ก็มีคนบอกผมว่าความจนเนี่ยมันน่ากลัวความตายผมก็จะบอกว่าจริงๆแล้วความตายไม่น่ากลัว ความจนก็ไม่น่ากลัวครับแต่จริงสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับผมคือความคำว่าไม่มีครับพี่กิ๊ก คือไม่มีโอกาสอ่ะ ไม่มีร่างกายที่ดีไม่มีครูบาอาจารย์ คือไม่มีโอกาสทำอะไรเลยอ่ะคือคนจนจนได้ครับแต่ถ้าไม่มีโอกาสที่จะทำอะไรเพื่อให้ชีวิตดีขึ้นไม่มีโอกาสที่จะได้ร่ำเรียน มันน่ากลัวมากนะครับคือไม่มีโอกาสเรียนธรรมะไม่มีโอกาสเจอพุทธศาสนาก่อนตายนะครับ ไม่มีคนแนะนำไม่มีกัลยาณมิตรโอ้โหมันมันฟังแล้วมันเหมือนกับเฮ้ยผมว่าอันนี้น่ากลัวกว่าตายอ่ะบางคน บางคนเขาอาจจะอายุสั้นนะครับแต่ไม่แน่ว่าเขาอาจจะได้ศึกษาธรรมมาก่อนแล้วก็เข้าใจธรรมะเป็นอย่างดี ผมว่าอันเนี้ย ผมว่าอันนี้น่ากลัวกว่าความตายเยอะเลยครับที่คิดในมุมมองผมนะครับ
อืมค่ะ แจ็คขาบังเอิญน้องน้องเขาบอกว่าฝากพี่แจ็คช่วยพูด ตุยแทนค่ะเขากลัวกลัวกลัว TikTok มีปัญหาค่ะ
อะไรนะครับ
เขาจะห้ามพูดคำว่าตออายอ
อ๋อ
เออเขาอาจจะแบบ
อ๋อเอ้ย ใช่ครับผมลืมไปผมเป็นมือใหม่ TikTok ครับ
ไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลยค่ะทีนี้เท่ากับว่าแจ็คก็ทุกวันนี้ก็เท่ากับว่าไม่กลัวตุยแล้วสิ
ขออภัย อ๋อไม่ไม่ครับไม่เลยครับแล้วก็แค่ตอนเนี้ย ผมแค่อยากจะ เขาเรียกว่าอะไรพัฒนาตัวเอง ทำในสิ่งที่ เรายังไม่เคยทำนะ หมายถึงว่าเราถ้าเราศึกษาในเรื่องไหนเราเราเราลองทุ่มเทไปสัก สักทีได้ไหมว่าแบบเออมันจะเป็นยังไงนะถ้าเราศึกษาแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยครับที่มันไม่ใช่เรื่อง
อืม
ที่มันไม่ใช่แค่เรื่องแบบทางโลกเหมือนแบบว่า เรื่องทำมาหากินอย่างเดียวครับส่วนใหญ่เราจะจริงจังกับเรื่องทำมาหากินสุดๆไปเลยใช่ไหมครับแต่ถ้าเราจริงจังแล้วสุดๆไปกับเรื่องธรรมะเนี่ยผมผมยังไม่เคยเนี่ยผมก็เลย เต็มที่กับมันสักหน่อยดีกว่าอย่างเงี้ย
อืม แล้วในเรื่องมุมมองความรักแจ็คมองยังไงบ้างคะแจ็คคิดว่าเรื่องมุมมองความรักแจ็คมีความรักแล้วแจ็ควางใจยังไงไม่ว่าจะแบบรักพ่อรักแม่รักครอบครัวรักคนรักรักการงานมีมุมมองเรื่องความรักยังไงบ้าง หลังจากที่มีธรรมะแล้ว
อืม ครับตอนแรกแยกไม่ออกเลยครับพี่กิ๊กผมบอกตรงๆแล้วผม ผมไม่สามารถแยกเรื่องความรักอะไรออกได้เลยคืออันไหนครอบครองอันนั้นผมรัก <laughs> พูดตรงๆเลยเพราะว่า มันไม่มีองค์ความรู้อะไรอะครับก็คือว่าอันไหนรู้สึกผูกพันอันไหนรู้สึกรักรู้สึกอยากได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของหรือว่ารู้สึกว่าเป็นพวกเรา เรารู้สึกรักรู้สึกผูกพันไม่อยากสูญเสีย ไม่อยากให้มีใครแย่งไป แล้วก็รู้สึกไม่พอใจ ถ้าบางสิ่งบางอย่างมันไม่ตอบโจทย์เราหรือว่าถ้าเป็นคู่ครองเออไปนอกใจเราก็ไม่พอใจถ้าเป็นพ่อแม่เขาทำ พูดคำมาผิดเราก็ไม่พอใจอะไรเงี้ยครับมันก็มันเป็นแบบนั้นครับคือเป็นธรรมชาติเลยอะครับ แต่พอมาพอมาศึกษาเข้าจริงๆแล้วอะมันเหมือน มันเหมือน มันเหมือนเราเราโง่มาตั้งนานอะแบบเออเราจริงๆแล้ว จริงๆแล้วความรักมันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบนั้น <laughs> คือ อันนี้มันเป็นตัณหา เออ อันนี้มันเป็นความ ความเห็นแก่ตัวความ ที่เหมือนสักแรงเลยมันเป็นความเห็นแก่ตัวจริงครับมันเหมือนแบบ เราพยายามให้บังคับให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นอย่างที่เราต้องการแม้กระทั่งสิ่งมีชีวิต ก็คือแม้กระทั่งหมาแมวเนี่ยเรารักมันก็จริงนะแต่เราก็ดุมันเพราะว่าเราอยาก ให้มันเป็นแบบนั้นเนี่ยเราอยากมันเฮานะ กินนะอะไรอย่างเงี้ยไปอื้อที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ด่ามันเพราะว่าเราแต่เรารักมันนะแต่เราก็มีโทสะปนกับความรักเข้าไปด้วย <laughs> อย่างคู่ครองอย่างแฟนอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็แรกๆเราก็โอ้โหโมโหนะเขาเขาทำไม่ดีอย่างเงี้ยเราก็โมโหมันไม่ทำแบบนั้นเลย แต่พอมาถึงทุกวันเนี้ยรู้สึกว่าเออเราต้องมองให้ครบทุกมุมอะ เพื่อจุดประสงค์เดียวคือหลีกเลี่ยงการกระทบกระทั่ง หลีกเลี่ยงการทะเลาะเพราะว่า ถ้าเราทะเลาะเมื่อไหร่มันเหมือน มันจะ เพิ่มระดับความแรงไปเรื่อยๆเพราะว่าต่างคนก็ต่างมี มีทิฏฐิมีมุมมองที่ไม่ยอมวางนะ คือเราก็มีหนึ่งเขาก็มีหนึ่งเนี่ยครับมันชนกันมันก็ไม่มีใคร ยอมผิดอยู่แล้วจริงไม่มีใครอยากเป็นผู้ร้าย ไม่มีใครอยากเป็นคนผิดไม่มีใครอยากทำผิดอะไรอยู่แล้วเราก็จะเราก็จะเถียงกันอย่างเงี้ยครับ แล้วกับพ่อแม่ปุ๊บอะตอนแรกกับพ่อแม่ผมมีความ น้อยใจนิดนึงครับผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเป็นมั้ยนะครับคือ ตอนเด็กๆกับผมอะ เคยคิดว่า เอ๊ะทำไมแม่เราไม่เหมือน แม่คนอื่นเลย <laughs> เออทำไมแม่เราไม่ตามใจเหมือนแม่คนอื่นเลยอะแม่คนอื่นเขาปล่อยให้เราไปนู่นไปนี่แบบเขาไม่สนใจด้วยนะเขา เขาไปกับเพื่อนก็ได้อะไรอย่างนี้ทำไมแม่เราต้องโทรตามบ่อยด้วยอะไรอย่างนี้ <laughs> มีความน้อยเนื้อต่ำใจแบบนี้ พอโตขึ้นมาก็โห รักแม่มากกว่าเดิมเพราะว่ารู้สึกว่าแบบเออเนี่ยแหละ เราเราเราทำไม่ดีกับแม่เราเพราะเราเข้าใจความรักความเมตตาผิดนั่นเอง
อืม
เราเห็นแก่ตัวเกินไปอะไรเงี้ย
แล้วเรื่องปล่อยวางเนี่ยแจ็คจะปล่อยวางอยู่ทุกวันนี้ชีวิตแบบเบาคลายมีวิธีการปล่อยวางทางด้านจิตใจยังไงบ้างคะ
คำว่าคำว่าปล่อยวางครับพี่กิ๊กผม สารภาพตรงๆเลยว่าผมไม่เข้าใจเลยครับว่าคำว่าปล่อยวางคืออะไร คือปล่อยวางตอนแรกที่ผมคิดคือปล่อยวางมันคือแบบ ปล่อยปละปล่อยไปเลยปล่อยปละละเลยแบบช่างมัน ขอให้ผลกรรมลงโทษพวกมันเราไม่เกี่ยวแล้วดูซิว่าไอ้สิ่งที่พวกมันทำชั่วเนี่ยมันจะ ส่งผลกรรมเมื่อไหร่นะอะไรอย่างนี้คือปล่อยวางใช่ไหม หรือว่าใครจะทำอะไรแล้วก็ไม่สนใจใช่ไหมหรือว่าเราจะทำอะไร ก็ ก็ ไม่สนใจเพราะเราปล่อยวางใช่ไหมอะไรอย่างนี้ ตอนแรกที่ไปคิดมาก็อู้คนฟังดูดีนะครับแต่พอฟังเทศน์ฟังฟังธรรมไปเรื่อย มันชักจะเป็นเรื่องของละเลย <laughs> ทำไปทำมาอ๋อมันมันไม่ใช่แบบนี้นี่นานี่มันเป็นแบบไหน พอศึกษาไปศึกษามามันมันเหมือนกับว่าเราขาดจิ๊กซอว์ไปอะครับพี่กิ๊ก ปรากฏว่าไอ้ที่ปล่อยวางอ่ะ มันเหมือนกับว่าเราต้องปล่อย ปล่อยไอ้ตัว ที่เรียกว่าความ ไอ้ทิฏฐิไอ้ตัวไอ้ตัวความน่าเกลียดของเราอะครับ เราต้องปล่อยมันทิ้งไปจริงๆนะครับ คือผมอาจจะอธิบายแต่เป็นเชิงอาจเชิงธรรมไม่ไม่เก่งนะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีใจที่มันไม่ดีอะครับ เป็นอกุศลแบบเห็นแก่ตัวที่โมโห อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้เนี่ยผมว่าเราควรต้องปล่อยวาง <laughs> สำหรับผมนะครับ แต่ถ้าอะไรที่มันทำแล้วมันเกิดกุศลเกิดประโยชน์กับคนอื่นเนี่ยผมว่าเรื่องนั้นผมว่าเราเราไม่ควรปล่อยวางนะครับแม้กระทั่งจะเป็นเรื่องงานก็ตามถ้าจะเป็นงานที่ดี ที่ให้ความรู้คนเนี่ยผมว่าถ้ามีโอกาสทำ ก็ควรจะไม่ควรจะปล่อยวางควรจะทำให้มันดีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ผมคิดอย่างนั้นนะครับ
แล้วทุกวันนี้ยังโกรธคนไหมแจ๊ค
ก็มีปุ๊บหนึ่งครับผมยอมรับเลยครับ แต่ว่า เต็มสิบเนี่ยเหลือแค่สองจริงๆครับ ที่โกรธเนี่ยจะมีไม่กี่อย่าง <laughs> โกรธเนี่ยจะมีไม่กี่อย่างครับ ก็คือ อย่างแรกคือเวลา แบบขับรถอะครับ คือมันจะโมโหนิดนึงที่ว่าบางทีเราเรา บางทีคนมาปาดเราอะไรเงี้ยเราไม่โมโหนะครับ แต่ถ้าเราจอดจอดให้คนผ่านให้คนข้ามอะครับ จอดปุ๊บแล้วคนข้ามไอ้คันเราไม่จอดมันจะชนเนี่ยเราก็รู้สึกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะชนคนไม่เห็นหรือยังไงมันมันฟึดขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเราไม่พอใจเขาอะไรทำไม ทำไมไม่เห็นคนเหรออะไรอย่างเงี้ยเร็วมากผม ผมยังจัดการกับตรงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับอีกอย่างก็คือว่าเรื่องของแบบหงุดหงิดโมโหแบบ โมโหจริงๆโมโหตัวเองนะแล้วก็ บางทีมันเรียนรู้อะไรได้ช้าครับเหมือนเรา สมมติเราไปเข้าคอร์ส เหมือนฟังเทศน์พระอาจารย์แล้วเขาจะมีคนแบบ ตอบคำถามเก่งครับ ผมก็แบบค่อนข้างหงุดหงิดตัวเองเหมือนกันนะเราก็ฟังเหมือนกับเขาว่าทำไมเราคิดมุมนี้ <laughs> มันเหมือนแล้วเราก็ฟังมาแล้วทำไมเรา ทำไมเราฟังเราทำไมเราไม่ไม่มีมุมอะไรแบบนี้กับเขาเลยเรา รู้สึกว่าตัวเองซื่อบื้ออย่างนั้น
แล้วเวลาถ้ามีคนมาว่าแจ็ค มาบูลลี่แจ็ค แจ็คทำยังไง
ตอนตอนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ต้องต้องจริงๆต้องว่าเป็นกรณีกรณีครับแต่ถ้ามามาตรงๆมาด่าอะไรเนี่ยจริงๆมัน มันจะอดแอบขำไม่ได้ในในในใจนะเพราะว่าแว็บแรกเนี่ยผมก็เคยโกรธมาก่อน <coughs> เวลาคนว่าอย่างเงี้ยก็ตาต่อตาฟันต่อฟันเหมือนคนทั่วไปแหละครับ แต่พอมาสมัยเนี้ย อย่างเช่นอย่างเช่นเลยผมยกตัวอย่างง่ายๆให้ทุกคนเข้าใจภาพง่ายๆเลยครับอย่างเช่นมีคนมาชูนิ้วกลางให้เรา ขับรถปุ๊บแล้วเขาไม่พอใจเราเขาเปิดกระจกชูนิ้วกลางให้เราเลยแต่ก่อน ผมเห็นก็จะโมโหแล้วโอ้โหมีแต่ด่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่พอฟังเทศไปเรื่อยจ่อไปเรื่อย แล้วก็เกิดความสงสัยว่าเอ้ยไอ้นิ้วกลางเนี่ย ทำไมเราโกรธนิ้วกลาง แล้วถ้าเขายกนิ้วก้อยอ่ะเราจะโกรธไหม <laughs> แล้วเขายกนิ้วชี้เราจะโกรธไหมอะไรเงี้ย อ๋อจริงๆเราเราติดสมมุติไอ้นิ้วกลางเนี่ย มันเป็นของฝรั่งที่เขาใช้ด่ากันเพิ่งมีไม่กี่สิบปีนี่เองทำไมเราไปโมโหนิ้วเขาเล่านิ้วเขาก็นิ้วเขาสินิ้วเราก็นิ้วเราต่างคนก็ต่างมีนิ้วถ้าเราโกรธนิ้วกลางของคนอื่นเราก็ควรจะต้องโกรธนิ้วกลางเราด้วยเพราะเราก็มีนิ้วกลาง คิดไปคิดมาจะโกรธทำไมเราก็มีนิ้วเหมือนกันใช่ไหมเราก็ เราคิดให้ยังไงให้เราไม่โกรธดีกว่าถ้าเราคิดให้เราโกรธเนี่ยเราก็คิดได้เร็วมากเพราะว่าเราถนัดกับเรื่องความโกรธอยู่แล้ว เช่นถ้าเขาชูนิ้วกลางมาแสดงเขาด่าเรา มันต้องแปลว่าอันนี้แน่ๆเผลอๆมันอาจจะด่าพ่อเราด้วยเผลอๆมันอาจจะด่าแม่อีกต่างหากโอ้โหไม่ได้มันต้องลุยอะไรเงี้ยครับ <laughs> แล้วโอ้โหมันมันไม่ใช่ละเรา เราเรายึดติดกับกระแสสังคมวัฒนธรรมอะไรมันโป๊ไปหมดจนเรา จนเราลืมไปเลยครับว่าจริงๆแล้วจุดหมายของ ชีวิตเราคือมีความสุขไม่ใช่เหรอใช่ไหมฮะเราควรที่จะต้องใช้ชีวิตในทุกโมเมนต์ให้มีความสุขให้ได้เพราะว่า เมื่อไหร่ที่เรามีความทุกข์จากแค่นิ้วกลางเนี่ย โอ้โหแย่เลยนะ เพราะว่าถ้าเขาชูสองนิ้วกลางเมื่อไหร่มันก็คูณสองมาสิครับถูกไหมฮะ นี่คือว่าชูนิ้วเดียวโอ้ยังทุกข์ขนาดนี้เลยครับมันก็เลยหลุดออกมาได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันต้องใช้แบบ ใช้ความคิดที่มันมองหลายๆด้านอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
อุ๊ยแต่เทคนิคแจ็คอันนี้น่ารักมากเลยนะคะ คือเหมือนกับว่าเราเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนสัญญาของเราอะสมมติอย่างมีคนมาด่าเราเราอาจจะรู้สึกว่า ได้ไหมคะแจ็คที่ปรึกษานิดนึงสมมติมีคนมาด่าเราโง่จังเลยงี่เง่าสมมตินะเราเราเราเปลี่ยนได้ไหมเราเปลี่ยนยังไงดี ปรึกษาแจ็คหน่อย เผื่อแชร์กับเพื่อนๆได้นะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ที่เรามองใช่ไหมคะแจ็ค อย่างถ้าเรามองแค่นิ้วนิ้วกลางเออ อย่างที่แจ็คพูดที่ชอบมากเลย งั้นเราก็ต้องกดนิ้วชี้นิ้วโป้งนิ้วก้อยด้วยสิทำไมเราไม่กดจะไปกดทำไมแต่นิ้วกลางก็ต้องกดนิ้วกลางตัวเองด้วยสิทำไมต้องไปกดแต่นิ้วกลางเขาใช่ไหมคะ อย่างนี้แจ็คจะแนะนำได้ไหมว่า สมมติเราต้องอยู่ในที่ทำงานที่มัน toxic หรือเราต้องอยู่กับในกลุ่มคนที่แบบอาจจะแบบมีเป็นคนมีโทสะแรงแล้วก็ชอบพูดจาที่มันหยาบคายหรือว่ากระทบกระเทือนจิตใจเราอย่างเงี้ยเราจะมองเราจะมองยังไงดีให้บวกบวกและทำให้เราสามารถอยู่กับเขาได้แบบอมยิ้มแบบที่แจ็คแนะนำเรื่องนิ้วกลางเมื่อสักครู่
คือถ้า คือผมใช้หลายวิธีครับพี่กิ๊กคือว่า พอเราศึกษาทำปุ๊บอะเราก็รู้สึกว่าเราควรจะต้องมาหยิบใช้จริงๆแล้วก็ควรจะต้องเรียนรู้กิเลสเพื่อที่จะเข้าใจกิเลสตัวเองเพราะว่า ถ้าเราเข้าใจกิเลสตัวเองแล้วคนอื่นเขาก็มีกิเลสตัวเดียวกับเราเพราะว่ากิเลสมันก็มีไม่กี่ตัวใช่ไหมฮะ ฉะนั้นถ้าเราเข้าใจกิเลสตัวเองเราก็คงจะเข้าใจคนอื่นมากขึ้น พอเราผมก็เลยมาใช้กับคนที่บางทีเขา คนโกรธนะครับ คือคนที่มีโทสะเนี่ย ถ้าเราไปก็ต้องไปเราจำเป็นที่ต้องไปคุยกับคนที่ที่โกรธจริงๆนะครับ เราผมเทคนิคผมคือ ต้องใช้คำอ่อนหวาน <laughs> เข้าช่วยก็คือว่าหางเสียงต้องมีเราไม่ได้ทำเพื่อประจบนะครับเราไม่ได้ทำเพื่อที่จะแบบเราฉีโนราบหรือว่าจอมจำนน แต่เราทำเพื่อรักษากุศล และจิตของเรา เราเราเราทำเพื่อ ไม่ให้เขาเนี่ย รู้สึกว่าจะจะโกรธเรามากกว่านี้ รู้สึกว่าการปฏิสัมพันธ์กับเขาเนี่ย ไม่เสียหาย ได้ประโยชน์อะไรเงี้ยครับและอีกอย่างหนึ่งคือว่าเป็นการทดสอบเราด้วยว่า ถ้าเรามีสติจริงๆเรา เอ่อคิดว่าเราจะปฏิบัติธรรมจริงๆเราควรที่จะออกมาเจอคนให้เยอะๆ เจออุปสรรคให้เยอะไม่ใช่แบบ ผมคิดว่าการปฏิบัติธรรมมันไม่ควรที่ต้องอยู่ในบ้านอย่างเดียวอยู่ในวัดอย่างเดียว มันควรจะออกมาเจอในที่ทำงาน เจอในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆขับรถเจอทุกที่เลย แบบ ผมคิดแบบนี้แล้วผมภาวนาให้ผมเจอด้วยนะถ้าแบบให้เจอแบบ สถานการณ์อะไรก็ตามที่สามารถที่จะ มาพุชผมให้ให้ให้เอาสิ่งที่เรียนออกมามาใช้ให้ได้ ถ้าเราเจอคนที่โกรธอ่ะก็พูดจาดีๆนะครับไม่ไม่ไปกระชาก ไม่ไปขัดทิฏฐิเขาอะไรอย่างเงี้ยพยายามตะล่อม พยายามแบบอย่าไป คือคนคนมีโทสะเยอะคงจะมีคนที่จะมีอาจารย์ก็สอนไว้นะครับคือคนที่มีทิฏฐิเยอะคือเขาจะมีเขาก็จะ มีอะไรที่เขาแบกไว้เยอะครับแล้วเขาคิดว่าเขาถูกต้องแล้วถ้าเราไปทุบความถูกต้องเขาโป้งเนี่ยมันก็ไม่จบอะครับถูกไหมฮะแต่ถ้าเราใช้คำอ่อนหวานแล้วก็เราแค่มอบช้อยไปให้เขา เลือกเขาเลือกเขาเลือกอะไรเงี้ยครับแต่ว่าไม่ใช่เป็นเชิงที่ว่าไปไปไปทำยุทธหัตถีกับเขานะครับก็คือว่าเป็นเหมือนไปเป็นพวกเขาอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ลูกน้องเขานะไปแค่แบบว่าไปเจรจาเขาด้วยความอ่อนหวาน อย่าไปแบบอย่าไปพยายามชนะเขาเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าชัยชนะมันไม่มีอยู่จริงครับ
เพราะแล้วคะถ้าเราจะชนะคนที่โกรธเราก็ต้องไม่โกรธเนาะชนะคนที่โกรธด้วยความไม่โกรธ
ใช่ครับมันมัน กรรมการสมการนี้มันเป็นไปไม่ได้เลยครับว่าเราจะชนะคนที่ ความโกรธด้วยความโกรธอ่ะ มันมันไม่มีใครทำได้ <laughs> มันไม่มีใครทำได้บนโลกใบนี้ครับคือหยุดการหยุดการฆ่ากันด้วยการฆ่ากันเนี่ยครับไม่ใช่อ่ะ <laughs> หยุดการด่ากันด้วยการด่ากันมันก็ไม่ใช่อ่ะครับ ใช่ไหมฮะเราต้องหยุดตัวเราก่อนหยุดด่าแล้วก็ ทำสัมมาวาจาให้เกิดขึ้นนะครับคือพูดให้คนรู้สึกพูดให้เขารู้สึกใจเย็นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบยากแต่ถ้าทำได้แล้วอะ มันเป็น มันเป็นกุศลอย่างมากๆเลยอะครับเพราะว่าแสดงว่าคำพูดเรามันมีประโยชน์กับคนคนนั้นมากๆเลย
อืมสาธุแจ็คชอบจังเลยค่ะทีนี้บังเอิญมีเพื่อนๆถามมานิดนึงว่าหนูเป็นทุกข์มากเลิกกับแฟนยึดติด ปล่อยวางไม่ได้จนเป็นซึมเศร้า ช่วยแนะนำทางธรรมให้หนูหน่อยค่ะ
อืมโอ้คนเลิกกันเยอะครับคือ รอบตัวเพื่อนๆก็เลิกกันเยอะครับก็เป็นซึมเศร้าแล้วก็ล่าสุด ล่าสุดเพื่อนของน้องชาย ออกข่าวด้วยครับอันนี้ก็เขาก็ไปเหมือนแบบคิดสั้นอะไรเงี้ยครับอืมคิดสั้น แล้วก็แต่ไม่ได้บอกแต่ผมไม่ไม่ไม่เล่าต่อนะครับคือคิดสั้นเสียชีวิตไปแล้วก็คือเรื่องปัญหาคือเรื่องกับแฟนเนี่ย ก็ คือเสียดายเสียดายชีวิตจริงๆครับคืออยากให้อยากให้น้องคิดจริงๆว่า อยากให้น้องคิดแบบนี้จริงๆครับว่า ตอนที่เราเกิดมา เราอยู่ในท้องแม่แล้วอยู่คนเดียว เราตัดสายสะดือมาปุ๊บเนี่ยเราก็อยู่บนอกแม่แล้วหมอก็จับไปนะครับ ตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้ยังไม่รู้จักกับแฟนเลย แฟนเราก็ไปอยู่ท้องแม่ของเขาไม่ได้อยู่ท้องแม่เดียวกับเรา แต่ทำไม เราถึงทุกข์ได้มากขนาดนั้นถูกไหมว่าเออทำไม เราถึงทุกข์กับคนคนนี้ได้มากขนาดนั้นทั้งทั้งที่เราก็เจอเขาได้ ไม่กี่ปีแล้วไม่ได้เจอตั้งแต่ตัดสายสะดือด้วย <laughs> ใช่ไหมฮะ แสดงว่าแสดงว่าเรามีอะไรผิดปกติ แต่มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ เอ่อแปลกนะฮะเพราะว่าทุกคนเป็นแบบนี้เพราะว่าเราไม่มีความรู้ไม่มีองค์ความรู้เราไม่เราไม่เข้าใจจริงๆ ถ้าเปรียบเสมือนกับว่าคนที่อกหักเนี่ย แล้วเปรียบเสมือนคนที่ไปพยายามไปฆ่าคนเนี่ยเราไปเห็นคนฆ่าคนเนี่ย เราก็จะคิดว่าเฮ้ยไปฆ่าเขาทำไมถูกไหมฮะแต่ถ้าไอ้คนที่ฆ่าเนี่ยมันรู้สึกโมโห มันรู้สึกแค้นเราก็จะไปฆ่าเขา แต่อารมณ์เดียวกันกับอกหักเนี่ยเราไอ้คนที่รู้สึกอกหักเราก็ไม่บอกเขาว่าเฮ้ย อกหักทำไมผู้ชายมีตั้งเยอะตั้งแยะ เออไปหาคนใหม่สิไอ้คนที่เขาเป็นอ่ะถ้าเราไปพูดให้เขาฟังเนี่ยเขาไม่เข้าใจหรอกครับ เพราะว่าเขารักคนนี้คนเดียว เขาจะรู้สึกเจ็บเพราะว่าตอนที่เราให้ความให้ ให้ความทางออกเขาเนี่ยเราใช้เราใช้ตรรกะแต่ว่าคนที่เขาฟังอ่ะเขาใช้อารมณ์ เขาใช้อารมณ์ สิ่งที่ผมจะแนะนำได้ทางเดียวคือว่า อยากให้น้องเนี่ย เจริญพุทธคุณเยอะๆ จริงๆ จริงๆเจริญพุทธคุณอิติปิโสภควาเนี่ยครับบทง่ายๆสั้นๆเนี่ยเจริญเอาแบบนี้เลยพี่กิ๊กแบบนี้เลย แบบนี้เลยเจริญไปแบบสัก เชื่อพี่นะรับรองเลยสักเจ็ดวัน วันหนึ่งเอาให้ได้สักแบบ สักสองร้อยรอบก็ได้เอาช้าๆเจริญไปเรื่อยคิดถึงคนคนนี้ใช่ไหมเจริญไปเรื่อยเจริญสุดสุดสุดคิดถึงแล้วสุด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 คิดถึงแล้วสุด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 ซึ่งแบบมันฟังดูอ่ะพี่กิ๊กคือผมผมบอกเลยนะว่า เออ ผมยอมรับว่าผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อว่าสิ่งสิ่งนี้มันจะอยู่ดีอกหักมันจะไม่ให้สวดมนต์มันจะไปช่วยได้ยังไงหรือมันมันคนละทิศหรือเปล่ามันจะ มันจะพากันหลงหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมไม่เชื่อเด็ดขาดเลยอะ แล้วผมก็ว่ามันมันไม่ใช่อะไรเงี้ยฮะแต่ ต้องพิสูจน์ ผมจำเลยผมทำเลยนี่ยังผมยังมีเลยอันนี้เวอร์ชันแรกผม เวลากดอะมันจะเสียงดังนิดนึง มันแบบแล้วตอนนอนมันกดปุ๊บมันเสียงดังมันรำคาญคนอื่นเขาฮะผมก็เลยไปสั่งใน Shopee มาเป็นแบบนี้ อะไรเงี้ยฮะมันก็จะเหมือนพี่กิ๊กเลยฮะมันก็จะเบามันจะไม่มีเสียง อะไรเงี้ยก็จะกดนับไปเรื่อย ท่องอีปิโสหลังๆผมท่องบทอื่นแล้วแต่ว่า เนี่ย <coughs> สวดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ มันไม่ได้สวดแล้วเหมือนกับว่ามันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะแบบ get อะไรขึ้นมานะครับต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่าสวดแล้วเนี่ยมันเกิดสมาธิขั้นตอนมันเป็นอย่างนี้ครับคือว่าสวดแล้วมันมีสมาธิ มันมันมาแทนอารมณ์หดหู่อารมณ์เสียใจ พอมันไออารมณ์นั้นมันมันเบาลงอ่ะมันมีอยู่นะครับอารมณ์นั้นมันเบาลงปุ๊บ ไออารมณ์ที่มีสมาธิที่พุทธคุณขึ้นมา ถูกไหมพอมันขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันเห็นมันมันเริ่มมีสติแล้ว พอมีสติปุ๊บปุ๊บ มันเริ่มคิดได้ คือคนเรามันโอ้คนเรามันคิดไม่ได้ครับถ้ามันยังไม่มีสติอันนี้ผมรับประกันเลยนะเพราะผมเจอมากับตัว ถ้ามันไม่มีสติเนี่ย จะให้อ่านหนังสือเป็นพันเป็นร้อยเล่มเนี่ยยังไงมันก็มันมันก็ไม่มีอะไรเข้าหัวครับมันต้องมีสติให้ได้ครับ สิ่งที่ผมจะแนะนำน้องก็คือน้องต้องมีสติ มีสติมากๆเลยฮะตอนนี้ต้องมีสติมากกว่าแฟนมีสติมากกว่าเงินมีสติมากกว่าทุกอย่างบนโลกนี้เลยฮะเวลาเราเจอ เราเจอแบบ ทุกข์มากๆนะครับเพราะว่า ตอนที่ผมเจออะผมว่าความตายตรงนั้นเนี่ยมันหนักหนากับ มันผมว่ามันหนักหนากว่าการอกหักนะ เพราะว่าถ้าผมตายปุ๊บว่าผมไปหาแฟนใหม่ก็ได้ผมอาจจะไปเกิดเป็นหมาก็ได้ผมอาจจะไปเกิดเป็นแมวก็ได้ถูกไหมฮะ
อืม
ตอนนั้นผมมีสติผมเลยดึงกลับมาได้แต่ถ้าน้องเนี่ยผมผมว่าปัญหาน้องแก้ไขไม่ยาก ขอแค่น้องมีสติพอน้องมีสติปุ๊บ มันจะมีพลังมากขึ้นเพราะว่าผมคิดว่าคนที่อกหักแล้วมาฟัง เลือกที่มาฟังธรรมะ อย่างน้อยๆนะผมเชื่อนะ ลึกๆเขามีสติ ลึกๆเขามีปัญญาเขาถึงเปิดมาฟัง ส่วนใหญ่คนที่อกหักไปไหนครับกินเหล้า กินเหล้าไป แต่นี่เขาเปิดมาฟังพี่กิ๊กแสดงว่าลึกๆแล้วเขามีสติครับ
โอ้ย
แค่แค่สะกิด
สาธุ
แค่สะกิดเขาข้างในได้
เนาะสะกิดเราช่วยสะกิดกันและกันนะคะก็เลยอยากจะเรียนเพื่อนๆว่าถ้ามีปัญหาเรื่องของโรคซึมเศร้าเนาะอกหักเนาะอย่างที่แจ็คแนะนำนะคะก็สามารถติดต่อมาได้นะคะที่บ้านเขียว at Bank of บุญนะคะเดี๋ยวให้ทางน้องแอดมินนะคะช่วยปักหมุดให้นิดนึงนะคะติดต่อมาได้เรา ก็จะมีเป็นบทสวดนะคะแล้วก็ไปให้ไปพร้อมกับเครื่องนับนะคะอันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะแต่ว่าแล้วเราก็จะมีบทสวดให้ไปด้วยขอแค่อย่างเดียวได้รับไปแล้วขอให้สวดด้วยเท่านั้นเองนะคะก็ง่ายๆอย่างที่แจ็คแนะนำค่ะก็กดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะกดไปเรื่อยๆนะคะถ้าเกิดเราไม่สวดปุ๊บทิ้งไว้เดี๋ยวดับไปมาสวดต่อกดใหม่เดี๋ยวเขาก็นับรอบมาเหมือนขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วก็ตรงปุ่มเล็กก็จะเป็นปุ่ม